มาภุมาจเทวาคุณาคานากหะอนามบยวัตวดา
สวัสดีครับ ช่องยุติธรรมนำโชค
สัพพังเอเตอันตุเทวาวาลกนากมเยเมลุลาเจวาสันโตสันโตสันโตเหตุงมุริราจังโสตุปกังสมาคังสัพเพสุจักวาริตุยาคาเทวาจัปมโน
มาอัศจรรย์ มะพร้าว ไหว้พระนะครับ สวดคาถา หลวงปู่มาแล้วครับ
ยังอมิกตังบุญญังสัพพสัมปติสากังสัพเพตังอนุโมทิตวาสมาคาสาเนตา
ขึ้นแดงโลดเลยครับ ดูให้จบนะครับ ท่านจะเห็น ทางช่องจะ
ปมาทริตาโหตุอาราคาสุวิเศโตสาสนาจะโลกัสสะวุติปวันตุสัพพาสาสนัมปีจโรกัสสะเทวาคันตุสัพพา
เขียนให้ท่านอยู่ท้ายๆนะครับ เลข ท้ายสองตัวสามตัวนะครับ ติดตาม ไลค์กดแชร์
สติงโหตุสุขีสัพเพปริวาริอัตนุอานิคาสุสุมนาโหตุสังหสวิยาเตเป
แจ้งเตือน ให้กำลังใจช่องยุติธรรมนำโชคนะครับ
ยันจัตถวาทาสาวาสานิจินตยิงสุสเทวากาจิตสังจินตยันตาปิเน่วาชนังสุมังครัง
พิจารณา ดูนะครับ ท่านมีโชคไหมทานเห็นไหมเห็นเหมือน
จักกวาราสังเทตุทาทาตุเยนะกังการังโกระหรังจาตัง
ทางช่องเห็นไหมเห็นเหมือน ลูกท่านเห็นไหม นะครับ โปรดติดตาม
ยาวะพัมมะนิเวสนายังโลกนาโทเทเสสีสัพพปาปะวินาสนังยังสุตวาสวกหิมุจจันตาสังขียาราเอวมาทิกุณตัง
นะครับ
มังคลันตัมปนามเหเอวเมสุตังเอกังสามายังภกวาสาวติยังวิหรติ เชตวานิอนาถาปิเดกัสเม อาทาโคอัญญตราเทวตาภิกันตายะรัตติยาอภิกันตวนาเกวระวังเชตวังโอภาจิตวาเยนะภวาเตนุบสังฆมิอุบสังฆมิญาภควตังอภิวาเดตเอกปนังอัฏเอกปตังติตาโคสาเทวตาปกันตังคาทาอัจฉวาเจมอหงเทวามนุสาจะมังคารานิอาจินตยุงอากังขามนาโสทนังภูหิมังคารตมังอาเสวนาจะภารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานียานังเอตมังคารตมังปฏิโรปเทสวาโสจาบุเพจักตาบุญญาตา อัตตาสมาปริยาเอตมังคารตมังพาหุสัจจันจาสิปัญจวินโยจาสุกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตมังคารตมังมาตาปิตุปัตนังพุทธทารสสังกโหอนากุราจกมันตาเอตมังคารตมังทานันจะธรรมจริยันจายาตากานันจะสังโห อนวัชชานิกามานิเอตมังคาลมุตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังคารตมังคารโวจนีวโตจาสันทุติจากตัญญุตาการีนะธรรมสาวนังเอตมังคาลมุตมังขันติจาสุวาสตาสามานานันจตังการีนะธรรมสากจะเอตัมมังลังตโปจะพัมมจริยันจาอริยสัจนาทังนิพพานาสาจริยาจาเอตมังรังพุทธัสสะโลกตาเมหิจิตังยัสนะกปติ อาโศกังวิราชังเคมังเอตมังคาตังเอตาทิสาริกัตตวานาสัพพัตตมาปรายตาสัพพตโสติกัจติตันเตสังมังคลตมันเต ราชโตวาโจรโตวามนุสโตวาอมนุสวา อัคคีตัวอุตกาตัวปีสาจตัวขานุกตัวกันตกตัว นาคตตวาชนะทะโลคตวาอะสัทธรรมตวาอะสันติโตวาอะสัพริตวาจัตหัตถิ อาสามิคาโคนะกุกระอหิวิสิกมณิสปติ ปีอัจฉตาราชะสุกระมหิสายะขะราคาสานีนานาพยตวานานาโลกตวานานาอุปัตตวตวาอารัคังคันนันตัว ปริทายตัวปฐายะตถาคตสาทัสสะปารามิโย ทัสสะอุปปารามิโยทัสสะปรมัตถาปานโยปัญจมหาปาจเกติโสจริยา ปัจฉิมภเวขปะกติงชาติงอภิกุณังปทานาจริยังโพธิโรเกมารับยังสัพพุญญตายานาปฏิวิทังนาวลุตาธรรมเมติสพเพเมพุทธคุณอาวายวาเวสริยติสุ ปากานาติตุติยามรติงปริตังกโรนโตอาสมาอานันทติโรยาการุญญจิตังอุปัตตาเปตวาโกติสัตตาสตุจักวาริตุเทวตายัสสารมติคานันติยัญจะเวสา ริยัมปุเรโลคามนุสัตตุเปคาสัมพุตันตวิธรรมยังขิปมันทรตาเปสิปริตันตัมมนามิเอ ยานิตบุตานิสาบากตานิภุมมานิวายานิอุตเค สาเพวภูตาสุมนาพันตุอโตปิสัจจาสุนันตุไปตังตัสมัยภูตานิสเมตาสเพวิตังกโรธามนุสยาปจายาติวาจโตจังเยปริยิงเตอัตมาหินิลคาธรรมนามยังจินเจวิตังอิตาวะหุลังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติสาตินะอิดัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตระสาเจนาสวัติโหนโตคายังวีลาคังอมตังมณิตัง ยะทัสกาสักยะมุนีสมิโตดาเตนะธรรมินาสมาธิเจอิดามปิธรรมเมรัตนังปริเอเตสาเจนาสวัติโหนโตยัมพุทธาเสโตปริวันไดเยสุเกงสมาธิมานันตริกยโมสมาธินาเตนะสมโมติอิดามปิธรรมเมรัตนังปริเอเตสาเจนะสวัติโหนโต เยปุคระอักทะสตังปัสทาจัตตาริเอตานิยุการิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหาปนาอิดัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตระสาเจนะสุวัติโหนโตเยสุปโยเหนะนิคัมโนคนเตเตป ร้อยเก้าสิบปีขึ้นไป ขอให้มีโชคปีชัย ทำธุรกิจใดๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ โชติช่วงชัชวาล มีเงินล้านร้อยล้าน พันล้านหมื่นล้าน แสนล้าน ตั้งแต่วันนี้ ตลอดไป ตลอดชีวิต สาธุ นัตถิเม สารนังอัญญัง ธัมโมเม สารนังวะลัง ที่พึ่งอื่น ของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรม เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ ชัจจวัชเชนะ โหนตุเม ชัยยมังคลัง ด้วยการกล่าว คำสัจจะนี้ ขอความสุขสวัสดี ขอให้มีโชคมีชัย ขอให้หมดโรคหมดภัย จากร่างกายของข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตลอดไป ตลอดชีวิต ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า อายุยืนยาวนาน หนึ่งร้อยเก้าสิบปีขึ้นไป ขอให้มีโชคมีชัย ทำธุรกิจใดๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ โชติช่วงชัชวาล มีเงินล้านร้อยล้าน พันล้านหมื่นล้าน แสนแสนล้าน สมปรารถนา ตั้งแต่วันนี้ ตลอดไป ตลอดชีวิต สาธุ นัตถิเม สารนังอัญญัง สังโฆเม สารนังวะลัง ที่พึ่งอื่น ของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ ชัจจวัชเชนะ โหนตุเม ชัยมังคะลัง ด้วยการกล่าว คำสัจจะนี้ ขอความสุขสวัสดี ขอให้มีโชคมีชัย ขอให้หมดโรคหมดภัย จากร่างกายของข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตลอดไป ตลอดชีวิต ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า อายุยืนยาวนาน หนึ่งร้อยเก้าสิบปีขึ้นไป ขอให้มีโชคมีชัย ทำธุรกิจใดๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ โชติช่วงชัชวาล มีเงินล้านร้อยล้าน พันล้านหมื่นล้าน แสนแสนล้าน ตั้งแต่วันนี้ ตลอดไป ตลอดชีวิต สาธุ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยเผลอพลั้ง
ได้เคยเผลอพลั้ง
ประมาทด้วยกาย
ประมาทด้วยกาย
ประมาทด้วยวาจา
ประมาทด้วยวาจา
ประมาทด้วยใจ
ประมาทด้วยใจ
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ตั้งแต่เกิดมา
ตั้งแต่เกิดมา
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้
และตลอดชีวิต
และตลอดชีวิต
หรือเกิดในชาติใดภพใดก็ตาม
หรือเกิดในชาติใดภพใดก็ตาม
หลายหลายล้านชาติ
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 หลายหลายพระพุทธเจ้า
หลายหลายพระพุทธเจ้า
เป็นหลายหลายล้านพระองค์
หลายหลายล้านพระองค์
ที่ข้าพเจ้าเกิดมา
ที่ข้าพเจ้าเกิดมา
เคยล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตาม
พระพุทธเจ้า พระองค์ใดก็ตาม
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ร้อยชาติพันชาติ
ร้อยชาติพันชาติ
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
หลายกับหลายกัน
หลายกับหลายกัน
หลายล้านชาติ
หลายล้านชาติ
หลายแสนชาติ
หลายแสนชาติ
หลายหมื่นชาติ
หลายหมื่นชาติ
หลายพันชาติ
หลายพันชาติ
หลายร้อยชาติ
หลายร้อยชาติ
หลายหลายชาติ
หลายหลายชาติ
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระองค์ใดก็ตาม
พระองค์ใดก็ตาม
ขอน้อมกราบบูชา
ขอน้อมกราบบูชา
คารวะขอขมา
คารวะขอขมา
ขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม
ขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม
อย่าได้เป็นเวรเป็นภัย
อย่าได้เป็นเวรเป็น
อย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางโชคลาภ
อย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางโชคลาภ
มาขัดขวางหน้าที่การงาน
มาขัดขวางหน้าที่การ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอน้อมกราบบูชา
ขอน้อมกราบบูชา
สาธุอุกาสะ
สาธุกาสะ
ขมามิพันเต
มามิพันเต
สาธุอุกาสะ
สาธุอุกาสะ
ขมามิพันเต
ขมามิพันเต
สาธุอุกาสะ
สาธุอุกาสะ
ขมามิพันเต
ขมามิพันเต
มาตาปิตุเล
มาตาปิตุเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตตเย
ทวารัตเย
นากตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อาปาราทัง
อาปราทัง
ขามะตุโนพันเต
คามาตุโนพันเต
มาตาปิตุเล
มาตาปิตุเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตตเย
ทวารัตเย
นากตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อาปาราทัง
อาปราทัง
ขามะตุโนพันเต
มาตุโนพันเต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมกราบ
ขอน้อมกราบ
ขอขมา
ขอขมา
ต่อพระมารดาพระบิดา
ต่อพระมารดาพระบิดา
ผู้บังเกิดเกล้าของข้าพเจ้า
ผู้บังเกิดเกล้าของข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยเผลอพลั้ง
ได้เคยเผลอพลั้ง
ประมาทด้วยกาย
ประมาทด้วยกาย
ประมาทด้วยวาจา
ประมาทด้วยวาจา
และใจ
และใจ
ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี
ต่อหน้าก็ ดีลับหลังก็ดี
รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี
รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี
ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้
ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้
และตลอดชีวิต
และตลอดชีวิต
เกิดในชาติใดภพใดก็ตาม
เกิดในชาติใดภพใดก็ตาม
หลายกับหลายกัน
หลายกับหลายกัน
หลายล้านชาติหลายแสนชาติ
หลายล้านชาติหลายแสนชาติ
หลายหมื่นชาติหลายพันชาติ
หลายหมื่นชาติหลายพันชาติ
หลายร้อยชาติจนถึงชาติปัจจุบันนี้
หลายร้อยชาติจนถึงชาติปัจจุบันนี้
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบขอ
ย้อนหลังต่อพระมารดาพระบิดา
ย้อนหลังต่อมารดาพระบิดา
ขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม
ขอจะได้เป็นบาปเป็นกรรม
จะได้เป็นเวรเป็นภัย
อย่าได้เป็นเวรเป็นภัย
อย่าได้มีอุปสรรคใดๆ
อย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางโชคลาภ
มาขัดขวางโชคลาภ มาขัดขวางหน้าที่การงาน
มาขัดขวางหน้าที่การงาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบขอขมา
สาธุขมามิพันเต
สมัครขมามิพันเต
สาธุขมามิพันเต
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 สาธุขมามิพันเต